คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ ตัวนี้ละพาจนบ้าน จนได้จนได้จนดี อ่ะใส่หนึ่งก้อนดอกหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เตะตามนี่ล่ะ
อืม
สิใบบ่
อืม
โอ้เกิน
ยังเกิน
ยังเกิน
บ่มีเกินใส่ไปโหลด
จะใส่เกิน
อันนี้นี่
อันไหน
มันทันหัวใส่ใส่
ใส่อีก
ได้อีก
ใส่อีกนี่
อันนี้อันซุ่มเนี่ยมันค่าได้20ใบโลด
ไม่เกินมันไม่เกิน
เอาโลด แต่ว่าขั้นตดรอบนองเนี่ยขั้นละหก
อืม
ตำเอียวมาโลด
อืม นี่วะทีอ่ะ อืม
เปิดเลย โอ้ตัวนี้อารมณ์ต่ำเนอะ ห้าใบ36กับ53 10ใบสองอย่าง
สี่ห้าหก
ร้อย
อันเอ็กซิเดนต์อยู่ดิกลายเป็นประเด็นเตือนหกห้าสาม
บ่หัวก็มา โอ้แล้วเปลี่ยนลูก
เอา
เปลี่ยนเจ้า
จะหาของเมื่อที่เขาบอกอยู่
อืม
เฮ้ยติ่งซีอยู่ดิ
ยังงุ่มซีอยู่เออเออเออ
อันนี้กินสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ยังงุ่มซีเดียวเฉย
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 65หนึ่ง
หาสามเลทนะสี่หาหกเลย
เอาบริกินเลยจ้ะ
สองสามสี่ห้าอ่ะ
จับขึ้นมาจะบริกิน
เป็น
หอมหมอเอามาจากหนอก
เดี๋ยวเบิ้งของน้อง
มาจากหนอกนะ
แต่เอามาเบิ่งดูยี่ห้อ
จากปล่อยเปลี่ยนบ่
ปอยแปด
อ่ะ
ปอยแปด
ครับ
โอ้มีจิ้มนอกตัวนี้
เออ ที่หนอกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่บ่ บ่อืม
บอกกันเลย
อืมเอามากินเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เหมือนเบิดเศร้าฮิตแล้วล่ะ
อืม
สามสี่ห้า มันสิย่างอยู่
ยังอ่ะ
สูง
ยังเนาะ
เกินไปกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ให้มันออกหกหาอีกหลายๆตัว หกหาสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้หกหาสอง
เอาสูง
หกสี่สาม
เต็งสามไว้ก่อน
อืม
จะไว้ มือหมื่น
อืม หนึ่งสองสามเอาแค่นี้เด้อ
อืม
ห้าสี่เอียว
หาสี่เอา
อืมแม่นบอกออกจากไม่มีเงินจ่าย
ของแท้วะบัดนี้
หกสี่สี่หกอีกแล้วนี่กลับไปก่อน
สี่ห้าหก
เสียวก็แล้วแต่แถวนี่จบเตือนนี่
มาเสมอ สารทางเก่าแต่คือออกแล้ว
นี่ห้าสี่เอียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
อืม
12 13 14 15
16
หนึ่งสองสามสี่นี่
นับไหม
หนึ่งสองสาม
เจ๊ทำได้นะ
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้า สิบ
สิบ
11
11 12 13 14 15 16 เออเอา16สมใจแล้วบัดนี้
12 13 14 15 16 อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16เอา
ออกจากที่หมอนอย่า ทำหมอนอย่างนั้นออกจากหมอนเลยลงนั่งข้างล่างลูก ลงนั่งข้างล่าง
ไป 16,000
16,000
ไอ้เพิ่นนะไอ้เพิ่นได้หลายกี่แล้วเสียหลายแล้ว
เรียบร้อย ได้ยินว่าแม่บอกอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาออกจากหมอนลงมานั่งข้างล่างอย่ามานั่งหมอน
ยัง
5,000
เพิ่นสั่นจัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเต็งสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผู้ฝ่าได้ติ่งหกบ่
บ่
เก้าสิบ
ไผ่
มีให้เต็งหกดอก
11 12 13 14
จะก่อยจะติ่งหา
ก็ได้เท่านี้อยู่
15 16 17 18 19
เท่านั้นแล้ว
ขนาดเงินเต็มกำเลยซะนะ
20 21 22 23 24 25เอา26อยาก
เอา
ได้หลายเนาะก็เอาให้ท่านตา
ตรงไปเลยมันเดือน
เนี่ยก็อยากได้หลายๆแล้วเนาะ
มันเดือน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอกาสอยากแย่เพลหรือซื้อหรอกคนป่วย
แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นับเบิ่งซะก่อนเด้อครบบ่
เดี๋ยวนี้ก็ได้หาหมื่นแล้วล่ะ
นำเลย
ครบก็ได้
ครบครบเอาเลย
เดี๋ยวเสียว่าบ่ครบอีก
อันนี้10,000 บาท
หนึ่งสองสาม
10,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้หมอนทำไมอย่าไปนั่งหมอน
ถึงห้า
ไปย่างก็ไปหนุนห้องน้ำ
ปวดเงี้ยวเหรอ
ปวดเหี่ยว
ไปเลย
ไปเปิดประตูให้ร้านนะ
ได้แล้ว
ปวดเหี่ยว
ฟัง
ว่าพี่จะหนึ่งสอง
ล็อกไปเด้อ
สามสี่ ใหญ่ก็มาหายไม่หายหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ มันหนูเอาไปตาได้ มันไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาเอียวให้เนี่ย
เนี่ย สูงตรงนี้อีกละ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบ จึง นี่หาสามหกสามเอาไปกินไว้แล้ว ตาย
เอาแต่แม่เขาสิลูกกันนะ
บ่
สิตัวยาวอยู่เดี๋ยวขอสิตัวยาวอยู่
เอ๊สามสี่ห้าว่าอันหูอยู่บ่เต็งหกไปบางครั้งบ่เต็งหยังจักอย่างเลย
จริงหลายๆเออแล้วล่ะ
เอ๊ะ เต็งสี่
ปิดเข้ามาเลยลูกประตูนะ ปิดประตูเข้ามาเลย ล็อกด้วย
เราก็ได้ดอกไม่สิหนีบมือ ไปเนาะเอาไป
642ก็สูงแล้วตัว ว่าแต่จะหกสี่เอียว
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ใส่6 5 3นะ
อืม
แค่นั้น
เบย
6 5 3บ่มีเด้อ
สูงคักคักสูงคักคัก
แป้นอืดเติด
เปลี่ยนคนเดียวคือผู้เสีย
แป้น ติ่งติ่งหา
เออติ่ง
ไม่กินเบิดตัวนี่
กินบ่ถึงตัว
จะเสียหยัง
กินเบิดเด้อ
เสียหกกับสูง เจ้าเสียยัง
เดี๋ยวกับสูง นั่นแหละอยู่
หกสองหน่วยพุ่นเด้
หกกับหก
สอง
6 2
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เม็ด
เต็งก็บ่เต็งหกว่ะมันบ่มีตัวเต็งอยู่นี่เด้อบ่ได้ใส่
สิบ 11 12 13 4 15
บ่เขาว่ามันยังอยู่น่ะมัน
หก
9 10เอา
บ่ได้ตดซ้ำดิ
อ๋อ
เอาเหรอ
ครบแล้ว <laughs> รับเงินสิลง
อืม
อืม บ่เดียวมึงมานะเดี๋ยวตาเนี่ยตีแล้วขึ้นหัวแต่ ใช้ไหวไหวอยู่อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันลงสี่สองบ่ลงหกสอง
โอ้ มันดิยังมันหนีหก สิเนาะอยู่นี่บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อันนี้เนอะเอาเลยนี่
ว่าแล้วแต่
อันนี้เป็น10
ถือกระจายมันตัว
เออถือกระจาย อ่ะแค่นั้น แค่นี้พอ
ติงไว้สองพันมัน
ตึงอีกสองไว้
ขึ้นสามหน่วยนี่หัวบ่ออกเด้
แม่นแล้ว
หนึ่งสองสาม
ก็สิมาคือเก่าล่ะ
ตัวเต็งนี่บ่เอาเด้อ นี่บ่เอาเอาแต่หนึ่งสองสาม
อืม
หกห้าสาม
โอเค
โอ้ย
เราให้เราเต็มตีนไว้แค่นั้นแล้วสิได้เศร้าลง
นั่นจะว่าข่อยสิ
6 3
โอ้
เศร้าลูก
2
ข่อยสิไปเศร้าได้จังได
บ่มีเอี่ยวว่ะ
บ่มีแต่หากัน
สามตำบัด11ให้โลเสย
มีสิไปไฮโลเสย
11 มีแต่ข่อยเออ
ตัวนี้พร้อมบ่ โอเค
มีแต่
นี่
โอ้ผู้ขี้เอ้ยเต็งหก
รู้เรื่อง
นี่หกสามก็ถือขึ้นบ่
สองพัน
เก๋หันเด้อเตียงหกอะเอาโดดสามหัน
เอานี่เต็งหกไป
เอาไปเพื่อโดดเตียงหกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของข่อยอะ
คอยเดี๋ยวอยากหกไปใช้สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย
เอาไหมหัน
มา
ไป
ใครอยู่ยัดตัวถือ
6 5 3หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เกินนี้แหละ
หนึ่งหกสามตุ๊บ
เกินอีกแล้วบ่ได้นับนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
สิย่างไปเอาไข่เค็มมาหยังบ่เจ๊ซื้อหยังบ่สิย่างไปเอาไข่เค็ม
หกใบหนึ่งสอง
บ่ยังบ่อยากไปร้านให้ดาวพุ่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ร้านพุ่นบ่มี มันอยู่ในกระโปรงบ่ไข่เค็มอยู่ในโถนบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อยู่ข้างนอกเฮียนพ่อใหญ่นี่มีอยู่เนี่ย
สิบ
บ่มี
หนึ่งสองสามสี่
เบิดบ่
บ่รู้ไปถามเราเราบ่มี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000
มันมีใครที่เคยขายอยู่ติ
ลูกนี่นะ
อืม
มีเหรอเนาะ
ไป
มันมีอย่างไร
เช็คตาให้กัน โอเคว่า
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
อืม เอา
ห้า
เป็นแนวใดก็ได้จะพากัน
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
มันจะออกตามมัน สิหยิบตำมาอีกก็สิเสียกันอีกอะ
เนี่ย ไป
เสียเนี่ย
หน่อย
ไป
สี่
จับมือแล้วจับไฟแล้ว ได้สองหาบ่ จับไฟแล้วจับไฟแล้วอีเจ้
เอามาติ่งต่ำเด้อเต็งหก
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองเอี่ยวถ้ามันเหลือก็เอามาใส่สองต่ำเด้อ
อ่าโอเค
52เอาเสยสิ
เออว้าวได้แต่นะ
เพิ่นเล่นสองหาเอาคือ
เนี่ย สรุปแล้ว
บ่ได้เบิ่ง
มันมีสองขางเนี่ย
สามอัน
เออ
มีสองขางเนี่ย
ก็ออกไป
ของเพิ่นนั่นล่ะนี่
เอาไปครั้งหนึงเอาเออ
ห้าสอง
บางหนึ่งมันอยู่เซ็กซี่เนาะ ถ้ามันเหลือมาใส่ผ้าปากเอาสิ
หนึ่งสองสามสี่
มันเหลือมาใส่ผ้าปาก
โอเค อ่า
ตัวหกเต็งต่ำ
อืม
เป็นได
บุ
เป็นไรบา
หก
้ยอันเนี้ยเว้ย
ท หกกับสองดอก
อันเนี้ยสินี่
หายอีก ตายบ่มึง
พอย่างไปเอาไข่ไปเด้อ
ไปโดด
กิน
อยากมันคนป่วย
เนี่ย เดี๋ยวที่เจ้าตรงใจเด้อเนี่ยเด้อ
อยากมันคนเจ็บคนป่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกใบ
6,000
หนึ่งสอง
ไปไหมร้านค้าไปไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แต่เพื่อนไปเลี้ยงน้ำกลพอดีดีคือบ่เลี้ยงน้ำ
หนึ่ง
สิบสองสิบ
กลข่อยวะ
สองสามสี่ห้าหก
สามสิบสี่สิบห้า อันนี้ 15,000
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต่อยบ่มึงวะ
อันนี้หกห้าไป 36,000
หกห้า บัดนี้หกสูง
หกสูงเอ้ยหกเต็งหก
45,000
เต็งหก
45,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
15,000 เต็งหก 15,000
12 13 14 15 16 17 18 19 20
รวมเบิด 45,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อีก 15,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 7 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าตายบ่
อืมโอเค45,000ครบ
จะตายไหมเนี่ย
เอา
ถ้าจะเปิดขึ้นมาลำปื้
เอา
ลำปืน
ดำไหนดำดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกอีกเลยลักษณะเก่าเลย
ลักษณะนี้สิโตดสิกะเอาดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า อืม ตาโขงหาใช่ปะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่าบอกว่าได้ว่าลงต่ำนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม เท่านั้นแหละ
อ่ะชมไปน้ำกันแล้วตาเนี่ย
พูดไปเลยโดดบาทเดียว
ตาเนี่ยไปน้ำกันแล้วออดหลอด
ออดดอด
นั่น
เป๋าห้
หาม
โอ้ยไม่
า
เอ้
ได้ตองหา
ย
เย็น อันนี้กักเนาะ
เดี๋ยวสิได้อยู่เจนะป้าดข่อยติ่งพิษข่อยชีวิตข่อยเปลี่ยนเลยว่ะ
เอ้าจะไปได้ใส่หาติบ่มีหกเนาะมีแต่หา
บ่ ข่อยใส่หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
หาแล้วนะให้ลำปื้อๆเลยนะ
12 13 14 15 15,000เนาะ
อืม
15,000ก็
15,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
21
12 13 14 15 15,000คือกัน
15,000ดอกมันดิ
หึ
บ่มีดอกติ
เอาเจ้ากักไว้แม่นบ่
เขากาก15,000มันก็มีดอกแต่ว่าบ่มี
เจ้ากัก 15,000เจ้าก็ได้15,000ตัว
ติบ่มีดอกติ
เอาจั่งซี้ก็ซ้ำเจ้านี่เต็งนี่ 7,500เต็งนี่7,500
7,500
อืม
7 3 21
โอ้
21,000
เป็นปกติสิคือถึงเนาะ
21,000 21,000แล้วก็
บวกอีก7,500
เออบวกอีก7,500เป็นเท่าไหร่
อืมโมโห
เป็น
เท่าไรได้ไหมสิได้ให้ฟัง
เอามาสิ
ก็ 7 2 14แล้วก็สองก็เป็น 15,000 ละถูกแล้วอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยขันเจ้าบ่เข้าใจบ่
มาของข่อยค่ะเพื่อน
ของข่อยยังไงเงินข่อยจ่ายเจ้าข่อยเดี๋ยวข่อยสิชี้แจงให้เจ้านี่
เอาติ
ข่อยนี่ข่อยกินเออ เอาอันนี้เอานี่ได้สองดอกเจ้าสิได้เท่าไหร่เด้อบัดนี้
สามดอก
เออสามดอก เอานี่นี่ได้2,000ลงทุน เอาเด้อบัดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
7 3 21
12 13 14 15 16นี่เด้อเงินที่ข่อยเอาออกมาหั่น17 18 19 20 21เนี่ย ได้คืนเสยบัดนี้ข่อย
21
อืม
เป็น28
อืม
เป็น30คือเก่า
พอบ่บัดนี้
พอ
ครบบ่เออมันจังบ่งง
อืม
รู้เรื่อง <laughs> นะมันจังบ่งง
เออคือสั่นแหละ
คันเจ้างงข่อยสิ
ข่อยสิงงตาม
ข่อยสิแจกออกให้นะข่อยสิแจกออกให้เจ้าให้มันรู้เรื่องเลย
ข่อยสิงงตาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ เดี๋ยวคันข่อยจ่ายไปจั่งซี้เจ้าสิบ่เข้าใจ ถูกยังบัดนี้
เรียบร้อย
ครบยัง
ขยาวมาเลย
นับได้เท่าไหร่บัดนี้
ได้30,000
น่าก็30,000 ก็รวมทุนแล้วยังวะเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เบิ่ง
หกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ให้หาเอียวให้เนี่ย
บาทนี้เขาสิได้เด่นเนี่ยไป
หาเอียวให้ในเจ๊
วันนี้ไปใส่อยู่ตรงหกนี่แหละหา
อืมอืม
แล้วเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละหมื่น
อ๋อ
ก่อน
215
หาซองหาต่ำ
เอาใส่หาเอวได้นั่นไม่เป็นหาตั้ม
ไม่แก่ หาเอียว
เออ
หาเอียวไปใส่53
อืม
52มาใส่65นี่
อืม
แค่นี้ละ
เปิดบาดเนี่ย
เปิด
552หรือ55เอวบ้างดู เซ็ตเบิร์ด
เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อย เรียบร้อย
เราบ้าได้มาตำโดดแล้วเด้ เริ่มแล้วเริ่มมาตำแล้วมัน
อะไร
จากแล้วคนลงสูงหลายกว่ากับ
เล่น อย่าไปตบหลังเพิ่นตีลูก เป็นบาทดิเล่นเกมมันตบหลังคน
ตาขาวเห็นอกโลกตาขาวว่าตาขาว
เวลามันจะคำยังหน่อยเห็นขาเดียวสูงเดียวต่ำ
อืม นะ
ผู้ใดเนี่ยมึงมันหยานซ้ำแต่หัวก็
อ่ะ ฟัง
กว่า
เริ่มแล้วเริ่มไม่ต้องไปถึงแล้ว เรียนหาตามเยอะ
เคเดี๋ยวกูถือตาเดียว1 2 3 4 5 6 7
เรามาถือตาเดียวจมมาเจ้
8 9 10กูถือตาเดียวกับเพไปละ ปลาหกสิได้กินติ
อือ เธออยู่นี่นะเธอ
เอายาของตัวเองกันติ
บายของเจ้าเต็งซี่เจ้า
แท็กซี่ขอติ
เมียน
เอาไปใส่หกวันมันหกพอหนึ่ง
อ่า
4 5 6
อืม
เรียบร้อยถ้าเหลือใส่5สูง4 สูง5 สูง 6 สูง
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย4,000เนี่ยบ่
ถ้ามันเหลือ4สูง5สูง6สูงเอาไปหมด
โอเค
เปิดเม็ด เต็มมายะสิน
กินเบิดบ่มีตัวถึก
กินหมดไม่ได้จ่ายอะไรเลย
เต็งตามข่อยหน่อยเด้
เต็งตามมือหนึ่ง
ถึก กินเต็งต่ำเจ้ามาเต็งสี่มันสิเหลือหยัง
บ่ได้ สิค่อยเอาติ
บอเต็งซี่ข่อยแล้วไปเต็งต่ำก็หายกัน
อ๋อหายกัน
อ้าวบ่ได้จังไดเจ้าจากเต็งสี่บ่แม่นบ่
เออแม่น
เบิ่ง
ทุนข่อย
นั่น
เต็งเขาหุงเสยลืม
มันก็ถือว่าล่ะ
เต็งซี่ข่อย
แม่นแม่น
ก็ซ้ำบ่ได้กันเลยซุมเจ้าอะเจ้า
บ่ได้กัน
ลืมเขา
เต็งนี่ มาใส่เต็งนี่
หายกันหายเบิด
เออ
เจ้าก็ตีขึ้นมาให้เขาคือเก่าเจ้าก็บ่ได้
โอ้ข้าวต้มยังไม่แต่เสียก็มาตั้งมาเผื่อเนี่ย
เจ๊ก็เสียทุนเจ้า
เอาวะ
อ้าว
ข้าวต้มมันบ่มันจะมายกหม้อมาโลด
<laughs> อาจารย์จะมานำเลย
ไอ้ข้าวต้มหรือข้าวหุงน่ะ
อาจารย์เอาสอนมานำด้วยเรียบร้อย
ก็บอกแล้วว่าเขามันเละยังวะ
เด้อเสีย
บ่แม่นอันนี้เฮาใส่ข้าวต้มบัดนี้ข้อยปิดไฟบ่ลืมเลย
อ๋อ
อ่ะ ฟัง
บุกป่านนี่ตาเนี่ยงานนี่ตานี่บ่รอด1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บ่รอดแน่ๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวมันจับเรื่องสูงเราไปนะ
ความคิดเห็นมาตรงกันแล้วบ่
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน การพนันก็เกิดขึ้นหนึ่งสองสามสี่
ร่วมให้แน่ หกสูงต่ำเอียว
ฮะ
ว่าผู้ใดอยากก็ร่วมไปฝั่งเดียวนะมันหกสูงมันฉีดยาน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมเห็นเราลงแล้วก่อน
ฮะ เดี๋ยวเจ้าเองดอกตัวนี้จะฝากไว้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เอาไปเต็กสูงสี่ห้าหก
อืม โอเค
จบโอเคเอาไหมเอาไหม
อืมเอาเร็วดิคนอยากเจ้าเร็วดิ
มันขึ้นอยู่กับสูงกับเต็งสี่ห้าหก
อืม
ตัวสี่ห้าหกเต็งสูง
โอเครู้เรื่อง
นั่นเห็นบ่ บอกแล้วว่าตอนนี้
15 ใบพอดี
สี่ห้าหกโอ้มาเต็มเลยสี่ห้าหก
อืมมันเต็มเลย
มันสิหาอะไร
เดี๋ยวเต็มมาเต็ม แค่ตัวนี้
ได้จักแสนกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่งลงนั่งลงอย่าไป
10,000ได้20,000เพื่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20,000
เต็มหยาเด้
อันนี้25,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
หยาเด้
12 13 14 15
ค่ะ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 
16 17 18 19 20 21 22
เอา
เอาเอา
23 24
เอา
เอา
บ่สิเอาถ้วยให้เราเอามาแล้วเรา
25 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กินขนมมาคนป่วยให้มึง
เก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 21 22 23 24 25
โอ้
ห่วย
หนึ่งสอง
อะไรแท้
ห่วย
สามสี่ห้าหก
15ใบ
เจ็ด
กินมา
แปด เก้า
นั่งลงมาโทรศัพท์มาก่อนกินข้าวอะไรจังเบิ่ง
สิบ 11 12 13 14 15 15ใบ
เอาซื้อไก่มาให้น้องมัน
15 ใบกะ 53 25 75,000
ตักเอาหลายบ่ เอาหลายพร้อมบ่
75,000 เนาะ
บ่หลายดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปก่อนนี่5,000นี่
เมื่อกี้ก็บุใส่
5,000ได้อีก70,000
พูด
เดี๋ยวตาให้มัน
เอาขึ้นไปเลย70,000เดี๋ยวจ่ายให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เยอะเยอะ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด
โอ้
ครบ
ครบเรียบร้อย
จนเมื่อยไป
เอาไว้ที่ใจอันเจ็ดเป็นบ่อันเจ็ดเต็งหก
มาคักมาแน่ใช่ปะ
บาทที่เนี่ย
จอนมือหนึ่งกันบ่
10,000สองคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ หนึ่งสองสาม
พอแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
มาเดี๋ยว ไม่ต้องกองมันดอก
เอาเจ๊ เบิ่งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาลงให้แน่น6 5อันนี้ใส่6 5 3
อืม
เดี๋ยวเตะสูงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปิดนี่
อืม
อ่ะเบิ่งมาเนี่ย
บ่ไปจังได๋ให้ดู
เบื่อ ข่อยโดดอีกแล้ว
อืม
ให้ดูบ่ไปใส่เนาะ
กินเด้อ
นับนะ ช่องตับตั้งแต่
สองหมื่น
เออเฮลโลประตำตัวไหน
หนึ่งหกห้าสาม
เอาเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเดี๋ยวก่อน เอาไว้จ้ะ เดี๋ยวเพื่อนสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อ่ะกิน
เป็นห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบพอดี
ครบเรียบร้อย
ยังได้อยู่จังหน่อย
ยังได้อยู่เลย ได้อยู่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก๋คือลงแม่นแต่ว่าเจ๊
มาดีมั้ยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้เต็งหก
พอเดี๋ยวไก่มันสิมันแขว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งสูงไป
เอา
จบ
เอา
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ติ่งเอา หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะเอาบ่
ว่า
หาสองมาใส่นี่
ใช่ยัง
อย่าต่ำ ใส่นั่นแหละ
อืม
632
นี่หยัง
เรียบร้อย
กินเบิดเด้อ
อืม
6362
กิน ตากิเดียวจะกินเป็น
เออ
แต่เขาขาวเขางามเขาอีสานมันงาม
นะ สอง
เป็น